สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนภาษาจีนเรื่อง 地点地点 แปลว่าสถานที่ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ 1 เจีย เจีย บ้าน 2 医院医院 โรงพยาบาล 3 学校学校 โรงเรียน 4 大学大学 มหาวิทยาลัย 5 学院学院 วิทยาลัย 6 机场机场 สนามบิน 7 火车站火车站 สถานีรถไฟ 8 汽车站汽车站 สถานีรถโดยสาร 9 地铁站地铁站 สถานีรถไฟใต้ดิน 10 轻轨站轻轨站 สถานีรถไฟฟ้า 11 巴士站巴士站 ป้ายรถประจำทาง 12 银行银行 ธนาคาร 13 市场市场 ตลาด 14 超级市场超级市场 ซุปเปอร์มาร์เก็ต 15 百货商场百货商场 ห้างสรรพสินค้า 16 酒店酒店 โรงแรม 17 公园公园 สวนสาธารณะ 18 公共厕所公共厕所 ห้องน้ำสาธารณะ 19 警察局警察局 สถานีตำรวจ 20 邮局邮局 ไปรษณีย์ 21消防局消防局 สถานีดับเพลิง 22加油站加油站 ปั๊มน้ำมัน 23图书馆图书馆 ห้องสมุด 24博物馆博物馆 พิพิธภัณฑ์ 25大使馆大使馆 สถานทูต 26展览馆展览馆 ศูนย์แสดงนิทรรศการ 27美术馆美术馆 หอศิลป์ 28餐厅餐厅 ร้านอาหาร 29食堂食堂 โรงอาหาร 30快餐厅快餐厅 ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด 31电影院电影院 โรงภาพยนตร์ 32网吧网吧 อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ 33游乐场游乐场 สวนสนุก 34水上游乐场水上游乐场 สวนน้ำ 35夜总会夜总会 ไนท์คลับ 36诊所诊所 คลินิก 37动物园动物园 สวนสัตว์ 38宠物医院宠物医院 โรงพยาบาลสัตว์ 39美容院美容院 ร้านเสริมสวย 40美容健身院美容健身院 สปา 41教室教室 ห้องเรียน 42实验室实验室 ห้องทดลอง 43公司公司 บริษัท 44工厂工厂 โรงงาน 45教堂教堂 โบสถ์ 46清真寺清真寺 มัสยิด 47寺庙寺庙 วัด 48宫殿宫殿 พระราชวัง 49墓地墓地 สุสาน 50停车场停车场 ลานจอดรถ 51足球场足球场 สนามฟุตบอล 52高尔夫场高尔夫场 สนามกอล์ฟ 53网球场网球场 สนามเทนนิส 54羽毛球场羽毛球场 สนามแบดมินตัน 55体育馆体育馆 สนามกีฬาหรือโรงยิม 56健身房健身房 ฟิตเนส 57游泳池游泳池 สระว่ายน้ำ 58操场操场 สนามเด็กเล่น 59旅馆旅馆 โรงแรม 60旅社旅社 โฮสเทล 61客栈客栈 เกสต์เฮาส์ 62宿舍宿舍 หอพัก 63公寓公寓 อพาร์ตเมนต์ 64度假村度假村 รีสอร์ท 65港口港口ท่าเรือสำหรับคนเข้าออกประเทศ หรือพวกท่าเรือสินค้านำเข้าส่งออก 66码头码头ท่าเรือสำหรับรับส่งคนหรือสินค้าขนาดเล็ก 67会议厅会议厅ห้องประชุม 68办公室办公室ออฟฟิศ 69照相馆照相馆ร้านถ่ายรูป 70夜市夜市ตลาดกลางคืน ต่อมาเรามาดูคำถามนะคะว่าเวลาเราจะถามว่าคนอื่นหรือว่าเพื่อนเราไปไหนเราสามารถใช้คำถามต่างๆได้ตามนี้ค่ะคำถามที่1你去哪里你去哪里แปลว่าคุณจะไปไหน你แปลว่าคุณ去แปลว่าไป哪里แปลว่าที่ไหน你去哪里ก็จะแปลว่าคุณไปไหนประโยคคำถามที่2ที่เราสามารถใช้ถามได้ก็คือ你去哪儿你去哪儿แปลว่าคุณไปที่ไหน你แปลว่าคุณ去แปลว่าไป哪儿แปลว่าที่ไหน你去哪儿ก็จะแปลว่าคุณไปที่ไหนประโยคคำถามที่3ที่เราสามารถใช้ถามได้นะคะก็คือ你要去哪里你要去哪里แปลว่าคุณจะไปไหน你แปลว่าคุณ要แปลว่าจะ去แปลว่าไป哪里แปลว่าที่ไหน你要去哪里ก็จะแปลว่าคุณจะไปไหนคำถามต่อมานะคะที่เราสามารถใช้ถามได้ก็คือ你想去哪里你想去哪里คุณอยากไปไหน你แปลว่าคุณเสียงแปลว่าอยาก去แปลว่าไป哪里แปลว่าที่ไหน你想去哪里ก็จะแปลว่าคุณอยากไปไหนคำถามต่อมาที่เราสามารถใช้ถามได้เช่น妈妈去哪儿妈妈去哪儿แม่ไปไหน妈妈แปลว่าแม่去แปลว่าไป哪儿แปลว่าที่ไหน妈妈去哪儿ก็จะแปลว่าแม่ไปไหนเราสามารถเปลี่ยนสรรพนามข้างหน้าได้นะคะเช่นป้าป่าเก้อเก๋อไม่เหม่หรือว่าใครก็ได้นะคะที่เป็นคนเป็นชื่อคนเราสามารถใส่ไว้ในข้างหน้าประโยคได้แล้วตามด้วย去哪儿ก็จะแปลว่าบุคคลคนนั้นไปไหน คำถามที่ 6 ค่ะ下午你去哪儿下午你去哪儿ตอนบ่ายคุณไปไหน下午แปลว่าตอนบ่าย你แปลว่าคุณ去แปลว่าไป哪儿แปลว่าที่ไหน下午你去哪儿ก็จะแปลว่าตอนบ่ายคุณไปไหน เราสามารถเปลี่ยนเวลาข้างหน้าได้นะคะ เช่น明天后天下个星期下个月ใส่ได้หมดเลยค่ะ และตามด้วยว่า去哪儿ก็จะแปลว่าวันเวลานั้นคุณไปไหน เวลาตอบคำถามประโยคเหล่านี้นะคะ เราสามารถตอบได้เลยว่า我要去我要去แปลว่าฉันอยากไปหรือว่าฉันจะไป我แปลว่าฉัน要แปลว่าต้องการหรือว่าจะ去แปลว่าไป我要去ก็จะแปลว่าฉันอยากไปหรือว่าฉันจะไป เราสามารถใส่สถานที่ไว้ข้างหลังได้เลยนะคะ ตัวอย่างคำตอบนะคะ我要去机场我要去机场ฉันจะไปสนามบิน我แปลว่าฉัน要แปลว่าจะ去แปลว่าไป机场แปลว่าสนามบิน我要去机场ก็จะแปลว่าฉันจะไปสนามบิน คำตอบอีกแบบหนึ่งที่เราสามารถตอบได้นะคะ ก็คือเราไปที่ไหนแล้วเราไปทำอะไร อย่างตัวอย่างประโยคเช่น我去警察局报警我去警察局报警แปลว่าฉันไปสถานีตำรวจแจ้งความ我แปลว่าฉัน去แปลว่าไป警察局แปลว่าสถานีตำรวจ报警แปลว่าแจ้งความ我去警察局报警ก็จะแปลว่าฉันไปสถานีตำรวจแจ้งความ ตัวอย่างอีกประโยคนึงนะคะ妈妈去市场买东西妈妈去市场买东西แม่ไปตลาดซื้อของ妈妈แปลว่าแม่去แปลว่าไป市场แปลว่าตลาด买东西แปลว่าซื้อของ妈妈去市场买东西ก็จะแปลว่าแม่ไปตลาดซื้อของ เราสามารถบอกได้ว่าเราไปที่ไหนแล้วก็ไปทำอะไรนะคะ วันนี้ก็จบเรื่อง地点สถานที่ในภาษาจีนแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชม谢谢大家观看视频แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ